สวัสดีเนี่ยค่ะสำหรับนักเรียนม.1 นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการบวกและการลบเอกนามนะคะ แต่ก่อนที่จะขึ้นการบวกและการลบเอกนาม ครูขอทบทวนในบทเรียนครั้งก่อนที่เราได้เคยเรียนก็คือ การหาว่า พจน์นี้เป็นเอกนามหรือไม่เป็นเอกนาม อันที่2คือการหาดีกรีกับค่าสัมประสิทธิ์ของเอกนามนะคะสองเรื่องนี้ที่ครูจะทบทวนไปเนี่ยเดี๋ยวในวันศุกร์นะคะครูอาจจะส่งลิงก์ในการทดสอบเพื่อเก็บคะแนนนะคะยังไงนักเรียนลองตั้งใจดูนะคะว่าครูทบทวนในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกเลยค่ะคือการหาสัมประสิทธิ์และก็ดีกรีนะคะอย่างที่ครูเคยบอกว่าการหาสัมประสิทธิ์เนี่ยเราจะใช้ตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรเท่านั้นนะคะส่วนดีกรีจะเอาเลขยกกำลังที่อยู่บนตัวแปรนะคะเอามาบวกกันจะได้เป็นดีกรีของเอกนาม อย่างข้อ 1 7x กำลัง 2 y กำลัง 4นะคะสัมประสิทธิ์ของเอกนามก็คืออะไรคะคือ 7นะคะดีกรีก็คือ 6ทำไมดีกรีถึงเป็น 6นะคะ x กำลัง 2 y กำลัง 4กำลัง 2 กับกำลัง 4 เอา2บวก4กลายเป็นอะไรคะกลายเป็น 6 นี่ค่ะง่ายๆนะคะไม่ยากต่อมาข้อ 2 ค่ะ ลองคิดพร้อมกันเลยนะคะลบ 4x กำลัง 3 y กำลัง 5นะคะสัมประสิทธิ์ก็คือลบ4นะคะดีกรีของเอกนามก็คือ 8 ค่ะข้อ 3 ค่ะสัมประสิทธิ์ของเอกนามคือ 5นะคะดีกรีของเอกนามคือ 5โอเคต่อไปข้อ 4 ค่ะลบ 3x y กำลัง 2สัมประสิทธิ์ก็คือลบ3ดีกรีคือ 3นะคะอย่าลืมนะคะนักเรียนว่า x ถ้าไม่มีเลขยกกำลังอยู่ ข้างบนให้เห็นนะคะยังไงก็คือกำลัง 1 เสมอฉะนั้น1บวก2มันก็เลยกลายเป็น3นะคะต่อมาข้อ 5 ค่ะสัมประสิทธิ์ของเอกนามคือ 5ดีกรีคืออะไรคะ ดีกรีคือ 0 ค่ะ ทำไมดีกรีคือ 0 ครูเคยบอกแล้วว่าดีกรีที่เป็น 0 เพราะว่าตรงเนี้ย5ของเราเนี่ยไม่มีตัวแปรแต่เป็นตัวแปรอะไรก็ได้เช่นสมมติว่าครูอาจจะใส่ x y x x y อย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเป็นกำลัง0ทั้ง2อันอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม x กำลัง0 y กำลัง0อะไรก็ตามแต่ยกกำลัง0คำตอบคืออะไรเสมอคะคือ 1 อย่าลืมนะคะอะไรก็ตามแต่ที่ยกกำลัง0ต้องได้เท่ากับ 1 ฉะนั้น1คูณ5ก็คือ 5 นั่นเองนะคะดีกรีในที่นี้ก็เลยกลายเป็น 0 ต่อมาข้อ 6 ค่ะสัมประสิทธิ์คือ 3 ดีกรีก็คือ 3 นะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะสัมประสิทธิ์คือลบ3ดีกรีคือ 5 ข้อ 8 ค่ะ สัมประสิทธิ์คือลบ3ดีกรีคือ3นะคะ อย่างที่บอกค่ะ x กำลัง1 y กำลัง1 z กำลัง1บวกกันก็เลยกลายเป็น3นะคะ ต่อมาข้อ9ค่ะ สัมประสิทธิ์คือ0นะคะ ดีกรีของเอกนามก็คือ อะไรคะ คือ0พูดง่ายๆนักเรียนจำไว้เลยว่าถ้าเป็นตัวเลขนะคะ ดีกรีของเอกนามจะเป็น0เสมอนะคะ อย่างข้อนี้ก็เหมือนกันก็เป็นตัวเลขเหมือนกันนะคะ ข้อ10 3กำลัง2อย่าตอบว่า3กำลัง2นะคะ ให้นักเรียนตอบคำตอบมาเลยว่า3กำลัง2คืออะไร คือ9นะคะ ฉะนั้นดีกรีของมันก็ต้องเป็นอะไรแน่นอนคะ0นะคะ ก็ครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นตัวเลขโดดๆอย่างเดียวนะคะ ยังไงดีกรีก็คือ0เสมอนะคะ อันนี้ก็ทบทวนให้เนาะ เพราะว่าครั้งก่อนครูได้สอนในห้องเรียนไปแล้วนะคะ อ่ะ ต่อมา เอกนามคล้ายหรือไม่คล้ายค่ะ อันนี้ก็สอนไปแล้วนะคะ มาทบทวนกันดูว่า เอกนามคล้ายกับไม่คล้ายคืออะไร อย่างที่ครูบอกว่า เอกนามจะคล้ายหรือไม่คล้ายดูแค่ตัวแปร และเลขยกกำลังที่อยู่บนตัวแปรเท่านั้น ไม่ต้องไปดูสัมประสิทธิ์นะคะ ไม่ต้องไปดูสัมประสิทธิ์เลย อย่างข้อ 1 x กำลัง3 y กำลัง5กับ 4x กำลัง3 y กำลัง5 x กำลัง3 y กำลัง5เหมือนกันไหมคะ x กำลัง3 y กำลัง5เหมือน ฝั่งนี้มี x มี y ฝั่งนี้มี x มี y เลขยกกำลังก็เป็นไงด้วยเท่ากัน ฉะนั้นคือเอกนามที่คล้ายกันนะคะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ 3s กำลัง 3t กับลบ 4s กำลัง 3t ตัวแปรฝั่งนี้เป็น st ตัวแปรฝั่งนี้ก็เป็น st นะคะ คราวนี้เราดูแค่เลขยกกำลังค่ะ s กำลัง3ฝั่งนี้ก็ s กำลัง3 t กับ t กำลัง1พอดีก็แสดงว่าเป็นเอกนามที่คล้ายกันนะคะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ x กำลัง5กับ 4y กำลัง5อันนี้มองแล้วชัดเจนเลยว่ายังไงก็ไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกัน เพราะอะไรคะ เพราะฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปร x อีกฝั่งหนึ่งเป็นตัวแปร y ยังไงก็ไม่คล้ายกันนะคะ ต่อมาข้อ 4 ค่ะ ลบ 2x กำลัง3 y กำลัง2กับ 4y กำลัง2 x กำลัง3นะคะ นักเรียนสังเกตว่าตัวแปรฝั่งซ้ายเป็น x y ฝั่งขวาเป็น x y เหมือนกันเพียงแต่มันสลับที่นะคะ อย่าไปสนใจค่ะ เพราะการคูณเราบอกแล้วว่าสามารถสลับที่กันได้นะคะ คราวนี้เราลองมาดูบนตัวแปรที่อยู่บนเลขยกกำลังดีกว่านะคะ ฝั่งซ้ายเป็น x กำลัง3ฝั่งขวาก็เป็น x กำลัง3เหมือนกันแล้วนะคะ ต่อมาฝั่งซ้ายเป็น y กำลัง2ฝั่งขวาเป็น y กำลัง2ฉะนั้นแน่นอนสรุปเลยว่าเป็นเอกนามคล้ายกันนะคะ ต่อมาข้อ 5 ค่ะ PQ กำลัง2กับลบ 4p กำลัง3 q กำลัง2นะคะ สังเกตว่าเป็นตัวแปร PQ PQ เท่ากันเลย เพียงแต่สังเกตไหมคะว่าฝั่งซ้ายเนี่ย p กำลัง1แต่ฝั่งขวาเป็น p กำลัง3ฉะนั้นไม่ต้องไปดูเลยค่ะว่า q กำลัง2มันจะเท่ากัน แค่ดูแค่ p ตรงนี้ว่ามันไม่เท่ากันละ ฉะนั้นมันก็ต้องตอบว่าเอกนามไม่คล้ายกันนะคะ อันนี้ครูก็ทบทวนให้นะคะ ยังไงนักเรียนลองไปดูในแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูให้เป็นการบ้านไปนะคะ อันนั้นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ ต่อมาค่ะเรามาขึ้นเรื่องของเราในวันนี้ดีกว่านะคะก็คือการบวกเอกนามนะคะง่ายๆเลยการบวกเอกนามเราจะใช้สมบัติการแจกแจงนะคะสมบัติแจกแจงในที่นี้คือเราจะดึงสัมประสิทธิ์ออกมานะคะเพื่อเอาสัมประสิทธิ์ตรงนั้นมาบวกกันอย่างตัวอย่างข้อที่1ก็เห็นชัดเจนนะคะ x กำลัง3 y กำลัง5บวกกับ 4x กำลัง3 y กำลัง5 x ตรงนี้ไม่มีตัวเลขนะคะอย่างที่บอกนั่นคือเป็นเลข1เสมอ ต่อไปบวก4นะคะสัมประสิทธิ์ของฝั่งนี้ก็คือ4 1บวก4กลายเป็น5คำตอบก็เลยเป็น 5 x กำลัง3 y กำลัง5ง่ายๆนะคะและนักเรียนสังเกตไหมคะว่าการบวกหรือการลบเอกนามก็ตามแต่เราต้องใช้เอกนามที่คล้ายกันนะคะในห้องเรียนครูก็เคยเกริ่นๆไปแล้วนะคะว่าต้องเป็นเอกนามที่คล้ายกันเท่านั้นถึงจะบวกลบกันได้นะคะต่อมาค่ะข้อ2ลองดูข้อ2เราก็จะดึงอะไรออกมาคะ ดึง2บวก4นะคะแล้วก็ตัวแปร x y 2บวก4กลายเป็น6 x y จบละคำตอบง่ายๆนะคะต่อมาข้อ3ค่ะเราก็จะเป็น4บวก3วงเล็บ y กำลัง5คำตอบเป็น7 y กำลัง5นะคะต่อมาค่ะข้อ4ค่ะมีตัวเลขก็เป็น5บวก4นะคะแล้วก็ตามด้วย p กำลัง3 q กำลัง2คำตอบก็เลยกลายเป็น 9p กำลัง3 q กำลัง2นะคะต่อมาข้อ5ค่ะ 4x กำลัง2 y กำลัง5บวก x กำลัง2 y กำลัง5บวก 2x กำลัง2 y กำลัง5สังเกตไหมคะว่าเป็นเอกนามคล้ายกันหมดเลยทั้ง3พจน์นะคะฉะนั้นเราก็จะดึงแค่4บวก1บวก2 x กำลัง2 y กำลัง5นะคะ โทษค่ะ คำตอบของเราก็จะได้เป็น 7x y โทษค่ะ7กำลัง2 y กำลัง5นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะต่อมาในเมื่อเราบวกแล้วก็ต้องมีเรื่องของการลบ ลบก็ทำคล้ายกันเลยนะคะคล้ายกับบวกเมื่อกี้เลยนะคะลองมาดูเลยค่ะ41ลบ31 x กำลัง3คำตอบก็ได้เป็น 10x กำลัง3นะคะส่วนมาข้อ2ข้อ3ค่ะ เอา2ลบ4 t กำลัง2 2ลบ4กลายเป็นลบ2 t กำลัง2นะคะข้อ4ก็จะเป็น ลบ3ลบ4ลบ1นะคะ x กำลัง3ลบกันหมดเลยก็เอามาบวกกันกลายเป็นลบ 8x กำลัง3นะคะต่อมาข้อ5ดูข้อ5นิดนึงค่ะโจทย์หน้าโจทย์นี้สวยอยู่นะคะ สังเกตไหมคะลบเจอลบกลายเป็นเครื่องหมายอะไรเลยเป็นเครื่องหมายบวกนะคะครูเปลี่ยนเลยลบเจอลบกลายเป็นเครื่องหมายบวกฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ1บวก4นั่นเองนะคะเพราะว่า4ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกไปแล้วนะคะ x กำลัง3 y กำลัง5 z นะคะคำตอบก็กลายเป็น 3x กำลัง3 y กำลัง5 z นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของการลบเอกนามนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะให้การบ้านนักเรียนนะคะ ลองไปฝึกทำดูในเรื่องของการบวกลบเอกนามนะคะ มีด้วยกันอยู่ ครูให้ไปแค่ 8 ข้อแล้วกันค่ะ ลองดูนะคะ 8 ข้อนี้นะคะเดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยๆเลื่อนวิดีโอดูนะคะ ครูจะค่อยๆเลื่อนให้ดูนะคะ จงหาผลลัพธ์ของเอกนาม อันนี้นะคะ นักเรียนลองทำดู ครูให้ไป 8 ข้อ 9 ข้อ โทษทีค่ะ 9 ข้อแล้วกันนะคะ 9 ข้อนี้นักเรียนลองฝึกนะคะเดี๋ยวครูจะสไลด์ให้ดู ค่ะ 9 ข้อนี้นะคะ ลองฝึกทำกันดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะสอนตัวอย่างของการเก็บคะแนนในวันศุกร์ที่ครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะ ว่าวิธีการกรอกคำตอบเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างกัน แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ เราต้องใช้ตอบด้วยการพิมพ์ไงคะ คราวนี้พอพิมพ์เนี่ยมันจะเป็นเศษส่วนก็มีนะคะคำตอบที่เป็นเศษส่วน ครูก็เลยคิดว่าครูอาจจะให้นักเรียนนะคะ ใช้วิธีการ อันนี้ค่ะ ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ พอนักเรียนขึ้นฟอร์มนี้นะเขาจะมีชื่อสกุลนะคะ ให้นักเรียนกรอก แล้วก็มีเลขที่มีชั้นนะคะ ชั้นม.1 ทับอะไรก็ติ๊กไปนะคะ อย่างเราอยู่1/1ก็ติ๊ก1/1 1/2ก็ติ๊กเลข2ไปนะคะ แล้วก็ครูจะมีคำถามซึ่งเป็นรูปแบบนี้นะคะ ขึ้นมาให้ แล้วนักเรียนต้องตอบตรงไหนเดี๋ยวมาดูอีกหน้าหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ครูจะใช้คำตอบให้นักเรียนตอบข้างล่างนะคะ อย่างข้อ1ครูยกตัวอย่างให้นะ กรุณาใส่คำตอบข้อที่1 หมายความว่านักเรียนต้องหาทั้งสัมประสิทธิ์และดีกรีใช่ไหมคะ นักเรียนต้องเลือกตอบสัมประสิทธิ์ก่อน แล้วตามด้วยดีกรี โดยคั่นด้วยเครื่องหมายแดดหรือขีดลบนั่นเองนะคะ ขีดลบนั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างข้อ1เนาะ 3x กำลัง5 สัมประสิทธิ์คืออะไรคะ สัมประสิทธิ์คือ3 ครูก็จะกรอกพิมพ์เป็นเลข3 โทษค่ะนักเรียน เดี๋ยวครูขอเขียนก่อนนะ ครูก็จะเขียนเป็นเลข 3 ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เลข 3 ต่อมา x กำลัง 5 ใช่ไหมคะ ดีกรีของเราก็คืออะไรคะ คือ 5 ให้นักเรียนแดดค่ะ แดดขีดแล้วก็ตอบ 5 นะคะ นั่นหมายความว่าความหมายของมันก็คือว่าสัมประสิทธิ์คือ 3 คำตอบนะคะ สัมประสิทธิ์คือ 3 ดีกรีคือ 5 เราจะคั่นด้วยเครื่องหมายแดด อย่าลืมนะคะต่อค่ะ ข้อ2 ข้อ2 ข้อ 2 นะคะ ข้อ2เนี้ยอ่ะข้อ 2 นะคะ1ส่วน2 x กำลัง2ถ้าเป็นเศษส่วนทำยังไง เราจะใช้เศษส่วนเป็นเครื่องหมาย slash นะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างเช่นอย่างข้อ2เนี่ยสัมประสิทธิ์ของมันคือ1ส่วน2ใช่ไหมคะ ดีกรีแน่นอนคือ 2 ฉะนั้นวิธีการตอบนักเรียนตอบอย่างนี้เลยค่ะ เวลาพิมพ์นะคะครูขอเขียนบนรูปเลยนะ นักเรียนพิมพ์ว่า1 slash 2แล้วก็ dash ด้วย 2เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ มาข้อ 3 ค่ะ 0.6 y กำลัง 4 แน่นอนสัมประสิทธิ์มันคือ 0.6 ส่วนดีกรีคือ 4 เราก็เขียนคำตอบของสัมประสิทธิ์ก่อนคือ 0.6 แล้วก็ slash ด้วย 4 นะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ นักเรียนพิมพ์ต่อได้เลยนะคะลองมาดูอีกอันนึงค่ะที่น่าสนใจข้อ 8 ค่ะ ลองดูข้อ 8 ข้อ 8 สัมประสิทธิ์มันคือลบ2นะคะ ดีกรีคืออะไรคะ ดีกรีคือ 8 นั้นเวลานักเรียนตอบนักเรียนก็พิมพ์ไปเลยค่ะลบ2แล้วก็ dash ด้วย 8 แค่นี้เองนะคะ เราจะคั่นด้วย dash นะไม่เขาเรียกว่าเครื่องหมายลบดีกว่าง่ายๆนะคะ ลบ ต่อมาข้อ 10ลองดูข้อ 10 นะคะ สัมประสิทธิ์คือ 13 แต่ดีกรีมันคือ 0 ฉะนั้นนักเรียนก็ตอบเลย 13ขีด0ประมาณนี้ครูว่านักเรียนน่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะโอเค ยังไงเดี๋ยวตอนเข้าไปทำแบบทดสอบเก็บคะแนนของครูในเรื่องนี้ นักเรียนก็อย่าลืมตอบคำถามเรื่องนี้แบบนี้นะคะ ใส่ในช่องคำตอบตามข้อเลยที่ครูได้กรอกไว้ว่าคำตอบนี้ต้องเป็นข้อไหน ช่องนี้ต้องเป็นข้อไหนนะคะ ก็คือจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่ด้านล่างนะคะเนี่ยค่ะครูจะเขียนเลยว่ากรุณาใส่คำตอบข้อที่1นักเรียนก็ไปดูข้อที่1รูปคืออะไรนะคะ กรุณาใส่คำตอบข้อที่2ก็ดูจากรูปข้อที่2เป็นไง ข้อที่3เป็นยังไงนะคะ ยังไงก็กลับไปทบทวนนะคะ วันศุกร์ก็พร้อมเริ่มทำข้อสอบของครูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ